สวัสดีคร
สวัสดีค่ะพี่ก้องค่ะ
ับสวัสดีทุกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ
อ่ะเชื่อไหมคะเชื่อหรือยังคะเหมือนสตาร์ไว้พี่ก้องค่ะทำไงถึงแบบว่าหล่อแล้วก็
<laughs>
smart ตลอดกาลแบบนี้คะเนี่ย
ง่ายมากเลยดื่ม Ensure สิคะ
นี่ไง
นี่ง่ายนิดเดียว
หล่อแล้วยังขายเก่งอีกด้วย
<laughs>
<laughs> โอ้โหพี่ก้องต้องบอกเลยว่ากาลเวลาชนะทุกสิ่งยกเว้นชนะพี่ค่ะ
ครับ ครับ โอ้โห
ไม่ไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะคะแต่ว่าไหนๆพี่ก้องก็จั่วหัวมาแล้วเมื่อกี้ว่าพี่ก้องมีเคล็ดลับนั่นก็คือ
ขอบคุณมาก อืม ครับ
Ensure เพราะฉะนั้นฟังเขาจะถามเลยว่า
ครับ
Ensure ช่วยในเรื่องไหนนะคะของพี่ก้องบ้างคะ
จริงๆก็ช่วยได้หลายเรื่องนะครับคือที่สำคัญเลยเรื่องคือ Ensure เราจะเน้นเรื่องของการเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรงใช่ไหมครับคนเราจะดูดีได้มันต้องมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรง
ค่ะ ค่ะ เออ
เพราะว่าคนเราจริงๆแล้วก็จะจะประกอบด้วยโครงกระดูกถูกไหมครับแล้วก็มีกล้ามเนื้อมายึด
ค่ะ ใช่
ทำให้โครงกระดูกนั้นมั่นคงและก็อยู่ได้
ค่ะ
ถ้าเรามีกล้ามเนื้อที่ดีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงโครงกระดูกเราก็จะเป็นคนที่ดูดีเราก็จะเป็นคนที่ยืนได้อย่างสง่าผ่าเผยถ้ากล้ามเนื้อเราไม่ดีเริ่มอ่อนล้าเราก็จะเป็นคนยืนไม่ค่อยตรงเอ็นไปเอ็นมาหลังค่อมนู่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นการมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงก็จะห่อหุ้มโครงกระดูกทำให้ทุกอย่างเราดูดีและ
อืม ค่ะ ค่ะ ซึ่งวันนี้พี่ก้องจะโชว์กล้ามด้วยไหมคะ
ขี้เกียจถอดเสื้อ
อุ๊ยมันจะถอดยากไปนิดนึงเนาะ
นี่ ใช่แล้วก็กล้ามเนื้อแข็งแรงมันก็ทำให้เราทำทุกกิจกรรมในชีวิตได้อย่างสนุกสนานอย่างราบรื่น
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับไม่ว่าเราจะออกไปทำงานทำการอะไรออกไปเล่นกีฬาหรือทำกิจกรรมทุกกิจกรรมเราใช้ร่างกาย
ค่ะ
เป็นส่วนสำคัญในการดำเนินในการทำงานเพราะฉะนั้นการมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงมันก็พร้อมเสมอสำหรับทุกกิจกรรมในชีวิตเรา
ใช่ ถูกต้องแล้วค่ะพี่ก้องค่ะแล้ว
ครับผม
Ensure เนี่ยบอกว่าเห็นว่าทานเป็นอาหารหลักก็ได้อาหารเสริมก็ได้เหรอคะ
ใช่ ใช่เพราะว่าเขาเป็นอาหารที่เรียกว่ามีสารอาหารครบห้าหมู่
อืม
ตามที่เราต้องการ
ค่ะ
มันเหมาะกับชีวิตผมค่อนข้างจะมากเลยเนื่องจากว่าชีวิตผมค่อนข้างจะงานยุ่งพูดตรงๆนะครับบางทีต้องไปโตในรถ
ค่ะ ค่ะ อุ๊ย
คำว่าโตในรถหมายถึงว่าบางทีเราเสร็จงานนี้เดี๋ยวเราต้องไปต่องานนี้ตอนกลางคืนมาต่องานนี้
อ่า
บางทีมันไม่มีเวลาที่จะไปนั่งทานอาหารเป็นเรื่องเป็นราวตามร้านอาหารบางทีมันก็ต้องโตในรถก็คือแวะ ทานฟาสต์ฟู้ดนู่นนี่นั่นซึ่งบางทีมันก็ทานฟาสต์ฟู้ดบ่อยๆมันก็ไม่ดี
ค่ะ
ใช่ไหมครับที่สำคัญก็คือถ้าเรามี Ensure ไว้เติม Ensure เราก็ได้สารอาหารครบทั้งห้าหมู่เรียกว่าแทนอาหารหลักได้เลย
และแน่นอนว่า Ensure เนี่ยเขามี เอช เอ็ม บี ด้วย
ใช่ครับ
นะคะซึ่งเขาบอกว่าเป็นสารอาหารสำคัญเลยนะคะที่ช่วยทั้งการสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็ชะลอความเสื่อมของมวลกล้ามเนื้อได้
ใช่อันนี้แหละสำคัญ
พี่ก้องคะอาหารหลักอาหารเสริมเนี่ยหมายความว่าถ้าเกิดใครที่ไม่ค่อยเจริญอาหาร
ครับ
ก็คือจะทาน Ensure เป็นมื้อหลักได้เลย
ได้เลย
เหรอคะทานง่ายไหมคะ
ครับ ทานง่ายมาก โดยเฉพาะอย่างที่เรารู้กันอยู่ก็รสดั้งเดิมที่มีมา ตอนนี้มี
ค่ะ
plant based ออกมาใหม่สำหรับคนที่บางคนเขาก็รักสุขภาพมากๆ ไม่อยากทานพวกเนื้อสัตว์
ค่ะ
บางคนอาจจะแพ้กลิ่นนม
อ่า ค่ะ
ใช่ไหมฮะบางคนก็แพ้สัตว์นู่นสัตว์นี้อะไรเงี้ยพอมาทาน
ค่ะ
plant based ก็ได้คุณค่าได้สารอาหารเท่าๆกับเราทานเนื้อสัตว์เท่าๆกับเราทานนมแต่เราถ้าทาน plant based ก็
อื
ได้สารอาหารครบเท่ากัน
ม
มีทั้งถั่วเหลือง มีทั้งคีนัว
ค่ะ
มีทั้งข้าว
ข้าวนะคะเป็นเขาเรียกว่ากำลังเป็นกระแสอยู่ในแบบว่าโลกเราตอนนี้เลย
ครับ ใช่
เพราะว่าการดูแลสุขภาพก็ขึ้นมาเป็นเทรนด์อันดับหนึ่งเลยนะคะ
ใช่ ใช่
แล้วตอนนี้เนี่ยก็มีเปิดตัวใหม่นะคะ เป็น Ensure Go Plant Based สูตรโปรตีนจากพืชอย่างที่พี่ก้องพูดให้ฟังนะคะ
ใช่ ครับผม
แล้วมันทานยากไหมคะพี่ก้อง เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าอะไรที่มันแบบมีประโยชน์มันมักจะไม่อร่อยอะค่ะ
จริง ๆ มัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ Good morning นะคะ ตื่นกันหรือยังคะ ตื่นแล้วนะ <laughs> หน้าตาสดใสสวยและหล่อกันทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ยังไงก็ขอเปิดงานอย่างเป็นทางการเลยแล้วกันนะคะ กับ จี ที Conference สองพันยี่สิบสาม Beyond Infinity to Success นะคะ วันนี้เนี่ยกิจกรรมเต็มไปด้วยสาระนะคะ และก็ความบันเทิงจาก Abbott ในวันนี้แน่นอนนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยขออนุญาตแนะนำตัวสักนิดนึงนะคะ ฟางข้าวณัชชาจิตตานนท์นะคะ วันนี้รับหน้าที่เป็นพิธีกรนะคะ รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆ วันนี้ไม่ได้มาร้องเพลงนะคะ ปกติถือไมค์ร้องเพลงอย่างเดียว แต่วันนี้ Abbott นะคะ ให้โอกาสฟางข้าวนะคะ ได้มาเป็นพิธีกรในงานวันนี้ด้วยนะคะยังไงก็อยากให้ทุกท่านนะคะ relax นะคะ อยู่ด้วยกันอย่างสบายๆ ไม่ต้องเครียดอะไรเลยนะคะ เห็นเขาบอกว่าโควิดที่ผ่านมาเนี่ยทำให้พวกเราได้เจอกันแต่ในโลกออนไลน์ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้เนี่ยเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยนะคะ ที่เราได้มาเจอกันนะคะ โดยที่ไม่มีหน้าจอมากั้น <laughs> โดยที่ไม่มีอะไรมากั้นเราเลย ได้พบปะกันตัวต่อตัวเลยจริงๆนะคะ ก็ Abbott มีความยินดีมากๆ แล้วก็จะจัดกิจกรรมให้แบบจุใจเลยนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาพบปะสังสรรค์นะคะ แล้วก็มาพูดคุยอัปเดตนะคะ เกี่ยวกับสินค้าในเครืออย่างกลูโซนาและ Ensure ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยเราเข้าสู่พิธีการอย่างเป็นทางการนะคะ ขอเรียนเชิญคุณเซย่าเมนอน General Manager Abbott Nutrition Thailand ค่ะ ขึ้นกล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการ และช่วงนี้ฟางข้าวก็จะขอเรียนเชิญคุณวินสุธีรชาติกุล Marketing Director Abbott Thailand ขึ้นมาช่วยแปลด้วยนะคะ May I invite คุณเซย่า on stage please? เรียกได้ว่าเป็นการกล่าวที่อบอุ่นนะคะ แล้วก็ได้ความรู้มากๆเลยนะคะฟางข้าวชอบมากที่ที่บอกว่ากลุ่มธุรกิจสุขภาพนะคะ แล้วก็ผู้สูงอายุในอีก สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยน่าจับตามองมากๆฟางข้าวคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยในทุกๆวันนี้เนี่ยก็น่าจับตามองแล้วนะคะ เพราะว่าหลายคนเนี่ยหันมาดูแลสุขภาพกันแล้วนะคะ อย่างที่ชม presentation ไปนะคะ คิดว่าสุขภาพที่ดีเนี่ยถ้าเรามีเราจะได้อยู่กับคนที่เรารักนานๆด้วยใช่ไหมคะ ตอนนี้ค่ะเรามีคนสำคัญอีกหนึ่งท่านนะคะที่จะขึ้นมากล่าวนะคะต้อนรับทุกๆท่านนะคะลำดับต่อไปค่ะ ขอเรียนเชิญคุณเดเมียนโมโหนะคะ Vice President ดี เค เอช เอช Thailand ขึ้นกล่าวทักทายทุกท่านและขอเรียนเชิญคุณศิรศักดิ์ศรีสน General Manager Nutrition and เอ พี ดี ดี เค เอช เอช May I invite คุณเมเมียนค่ะ